8 ภาษา ผมให้คุณพูดยันมาลายูเลยนะเอาละฮะ
เวลาตื่นเต้นผมจะลนนิดนึง
โอเคโอเคเป็นการทักทายแล้วก็เชิญชวนชาวต่างชาติทุกคนนะหรือคนจีนเนี่ยให้มาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยแล้วกันครับ
ตายหาพูดไทยยังพูดไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นเมื่อกี้บอกพี่ตื่นเต้นเราตื่นเต้นแทน
ก็ พูดจีนนะฮะ
OK 啊，Hello，大家好，大家好啊，在这里有中国人吗？啊，有啊，啊，我和我哥哥今年会有我们自己的演唱会，12月22号啊，希望你们会来的，好吗？好不好？啊，
好
แค่ประมาณนี้ประมาณนี้นะ
好好好好。
นี่เอาพูดจีนเหมือนกันแล้วเราพูดกี่ทีหรืออะไรเรื่องเชิญชวนหน่อย
大家好，我是 Golf，
เอา ว้าวว้าว
我要苹果。
เอาพูดมาทำอะไร
เรียนมาแค่นี้จริงๆ
รับรองว่าต้องมีบรรยากาศเฮฮาตลกมีความสุขของดูโอแห่งยุค 2000 แน่นอนนะฮะแต่ตอนนี้เขา